สำนักงานจังหวัดอุตรดิตถ์ได้มีนโยบายในการขับเคลื่อนองค์กรไปสู่องค์กรคุณธรรม จึงได้จัดทำแผนการปฏิบัติงานตามหลักธรรมทางศาสนา หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง วิถีวัฒนธรรมไทย และคุณธรรม ห้า ประการ อันได้แก่ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา และกตัญญู ตามเกณฑ์การประเมินขององค์กรคุณธรรมใน สาม ระดับ เก้า ตัวชี้วัด ดังนี้ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง สำนักงานจังหวัดอุตรดิตถ์ได้มีการประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันที่จะขับเคลื่อนไปสู่การเป็นองค์กรคุณธรรม โดยยึดมั่นและปฏิบัติตามหลักธรรมทางศาสนา ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สืบสานวิถีขนบธรรมเนียม ประเพณี วัฒนธรรม ส่งเสริมสนับสนุนให้มีการพัฒนาตนเองด้านคุณธรรม ห้า ประการ เพื่อเป้าหมายในการปลูกฝังจิตสำนึกที่เป็นค่านิยมพึงประสงค์ของสังคมไทย สร้างรากฐานให้เกิดคนดี คนเก่ง คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญ ตัวชี้วัดที่สอง สำนักงานจังหวัดอุตรดิตถ์ได้กำหนดเป้าหมายจากปัญหาที่อยากแก้และความดีที่อยากทำ และได้มีประกาศเรื่องเจตนารมณ์เป็นองค์กรคุณธรรม เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมุ่งมั่นที่จะดำเนินการส่งเสริมและพัฒนาคุณธรรมในสำนักงานจังหวัดอุตรดิตถ์ ตัวชี้วัดที่สาม สำนักงานจังหวัดอุตรดิตถ์มีการจัดทำแผนการดำเนินการตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ในข้อที่สอง โดยคณะทำงานขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการส่งเสริมคุณธรรมสำนักงาน ได้จัดทำแผนปฏิบัติการส่งเสริมคุณธรรมสำนักงานจังหวัดอุตรดิตถ์ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวม ห้า โครงการ กิจกรรม และนำเสนอในการประชุมสำนักงานจังหวัดอุตรดิตถ์ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัวชี้วัดที่สี่ สำนักงานจังหวัดอุตรดิตถ์มีผลสำเร็จของการดำเนินงานตามเป้าหมายของแผนการดำเนินงานที่กำหนดไว้ในข้อที่สาม โดยได้สรุปผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการส่งเสริมคุณธรรม ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบ หก เดือน ซึ่งมีข้อเสนอแนะรวม ห้า ข้อ เพื่อปรับปรุง แก้ไข กิจกรรมให้สอดคล้องกับบริบทของหน่วยงานมากยิ่งขึ้น ตัวชี้วัดที่ห้า สำนักงานจังหวัดอุตรดิตถ์มีการประเมินผลหรือรายงานผลการดำเนินงาน มีการปรับปรุงหรือพัฒนา มีการทบทวนหรือถอดบทเรียน เพื่อให้การดำเนินงานมีผลสำเร็จเพิ่มขึ้น เป็นไปตามเป้าหมายของแผนการดำเนินงานที่กำหนดไว้ในข้อที่สาม โดยได้สรุปผลการดำเนินงานจากการดำเนินงานรอบ เก้า เดือน ซึ่งปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมจากข้อเสนอแนะในการรายงานผลรอบ หก เดือน ให้เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดอย่างยั่งยืนต่อไป ตัวชี้วัดที่หก สำนักงานจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ยกย่องเชิดชูบุคลากรที่มีคุณธรรม หรือทำความดีจนเป็นแบบอย่างได้ โดยได้ดำเนินการคัดเลือกบุคลากรในสังกัด เพื่อมอบเกียรติบัตรให้ผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นผู้ที่มีคุณธรรม ศีลธรรม และจริยธรรมดีเด่น และผู้แต่งกายเหมาะสมกับกาลเทศะและสถานที่ ซึ่งได้มอบเกียรติบัตรดังกล่าวในการประชุมสำนักงานจังหวัดอุตรดิตถ์เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัวชี้วัดที่ เจ็ด สำนักงานจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ดำเนินการตามแผนการปฏิบัติการส่งเสริมคุณธรรมประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในรอบ หก เดือน สู่ผลสัมฤทธิ์ในรอบ เก้า เดือน ทั้งนี้การดำเนินการดังกล่าวส่งผลให้บุคลากรในสังกัดมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในทางที่ดีขึ้น โดยเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมของสำนักงานเพิ่มมากขึ้น ส่งผลต่อบรรยากาศในการทำงานที่เอื้อต่อการส่งเสริมคุณธรรม โดยจะได้มีการกำหนดกิจกรรมจากปัญหาที่อยากแก้และความดีที่อยากทำเพิ่มมากขึ้นในปีต่อไป ตัวชี้วัดที่ แปด สำนักงานจังหวัดอุตรดิตถ์มีการรวบรวมองค์ความรู้หรือผลสำเร็จการดำเนินกิจกรรมตามแผนการดำเนินงานที่กำหนดไว้ในข้อที่ สาม โดยจัดทำเป็นงานนำเสนอ สรุปผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการส่งเสริมคุณธรรมประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบ หก เดือน และรอบ เก้า เดือน และคลิปวิดีโอ การขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมต้นแบบสำนักงานจังหวัดอุตรดิตถ์ และตัวชี้วัดที่ เก้า สำนักงานจังหวัดอุตรดิตถ์มีขีดความสามารถในการเผยแพร่เอกสารองค์ความรู้ หรือผลสำเร็จการดำเนินกิจกรรม และมีความพร้อมที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับองค์กรอื่นๆ โดยเผยแพร่เอกสารงานนำเสนอ อินโฟกราฟิก และคลิปวิดีโอ ผ่านทางเว็บไซต์สำนักงานจังหวัดอุตรดิตถ์ เฟซบุ๊ก
และไลน์กลุ่ม เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับองค์กร หรือผู้ที่สนใจต่อไป
การสร้างองค์กรคุณธรรมเป็นความท้าทายที่จะนำไปสู่สังคม สมานฉันท์ สันติสุข องค์กรมีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล ภาพลักษณ์ มีความสามัคคี เข้มแข็ง มีบุคลากรที่เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข
สำนักงานจังหวัดอุตรดิตถ์ ขอบคุณค่ะ